นี่เด้อทุกคนด่านด่านปากแซงฝั่งลาวยามเช้า ด่านปากแซง ฝั่งลาว ยามเช้าฝั่งไทยสิอยู่พู้นสู่ฟากกันไปทางพู้น อำเภอท่าลีเด้อทุกคนตอนนี้ขากลับ มาฮอดนี่แต่เดิกๆแต่ว่ามันเข้าไปบ่ได้แปดโมงเขาสิ แปดโมงเขาสิเปิดรอตะบัดรอ นี่รอ นี่ก็รอคือกันเด้อรอ มานี่ อันนี้มิดอิ่มซิมเลย ร้านค้าก็บ่มีห้องน้ำก็บ่มีว่าตาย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  ไปไปเบาไปทายใส่บุ เออ ไปเบิ่งยามเช้าตอนขากลับ ด่านกักกัน นั่น พืชด่านกักกันพืช ด่านกักกันพืชเด้อทาง พืชก็คือสิ่งผิดกฎหมายนั่นล่ะ หรือเอาสิ่งต้นไม้ต้นหยังนำเข้าหรือหมากไม้นำเข้าที่ผิดกฎหมายล่ะมาไปบ้านเขา นี่ทางไปบ้านเขาเด้อตอนเช้าถ่ายให้เบิ่ง ไปทางพุ่นก็คือประเทศลาวเด้อ มาทางนี้ก็รถถ่าคิว นี่ก็ด่าน นี่ก็ไป ไปจำบัตรอยู่บ้านนี่แล้วรถข้ามไปนี่ล่ะ บ่อนจำบัตร บ่อนประทับตาบัตรบ่อนจำบัตรที่เข้าไปฝั่งลาว เข้ามาฝั่งไทย ออกไปออกไปฝั่งเรา แล้วก็สิเข้ามาฝั่งลาวมาจำอยู่บัดนี้ เด้อด่าน ด่านกระเซ็ง โอ้ต้นไม้ไหม หาย่างเล่นก่อนสิได้เข้าไป ย่างเล่นหน้าด่านเนี่ย เนี่ย แต่ว่าสว่างดีแต่ว่ามันมีร้านค้ากับห้องน้ำวะมันบ่ได้มันบ่ได้มันบ่ได้เฮ็ดอิหยัง ถ้าผู้ใดสิมามันต้องเอากระคุมานำเอาแต่ว่ามีน้ำอยู่ เอาคุมาหิ้วน้ำอาบเอาเองเอา มาปล่อยเอาน้ำอยู่นี่ไหม อยู่ก๊อกน้ำนี่อยู่ หิ้วไปอาบพู้นแหล้วน้ำเดิน สวัสดียามเช้าเด้อทุกคนตอน เช้าๆสวยๆแปดโมงนี่ล่ะ สิเอารถเข้าไปอั่น ขากลับเด้อบัดเฮามาแต่พุ่นล่ะเคลื่อนที่เฮาสิขากลับเด้อทุกคนนี่นี่นี่ล่ะบ่จำบัตรอันฝั่งลาวเด้อเทิงรถเทิงคนล่ะนี่ สวัสดีเด้อสวัสดีเด้อคุณสดเด้อสวัสดีเด้อ
สวัสดีครับ
เออเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปจำบัตรเด้อทุกคนเด้อเฮาก็สิออกไปเด้อขาขาออกขาออกจากลาวเด้อทุกคน มาเข้าคิวซะก่อน นี่ละเด้อเฮาจำบัตรเอาเด้อว่าหั่นทุกคนนี่เขาเข้าไปจำบัตรอยู่นี่แล้วว่าหั่น เขาบ่ได้ถ่ายดอกเอาบ่ได้ถ่ายผู้รถคุณจดจอดอยู่พุ่นจอดอยู่พุ่น เดี๋ยวจังนั้นคุณทศก็สิเอารถมาเฮาถ่ารถขึ้นรถคุณทศอยู่นี่เลยเด้อทุกคนเด้อนี่ นี่อยู่ด่าน หน้าด่านนี่แหละ สิ้นสุดประเทศลาวไทยแดนกันนี่แหละเด้อทุกคน ด่านกระเซ็ง อำเภอท่าลีด้วยยางไปถ่ายคุณทศเลย ให้คุณทศมาก่อน เดี๋ยว มึงชมบรรยากาศก่อนมีมีช้างมีช้างขาวสองตัวเลยอยู่หน้าด่านเนี่ย ช้างขาวสองตัวงามๆว่ะ ก็เจ้าเห็นช้างขาวอ่ะบ้านเฮาบัดทางบัดทางเฮามีแต่ช้างดำว่ะ เฮามีแต่ช้างดำ มึงไปนำกันเด้อทุกคนด่านกระเซ็ง อำเภอท่าลี จังหวัดเลย ฝั่งทางลาวก็อัน ฝั่งทางลาวก็อัน เมือง เมืองแก่นท้าว เมืองแก่นท้าวหรืออำเภอแก่นท้าวแขวงไชยบุรีเด้อทุกคน นี่ นี่ล่ะ งามด้วย งามไหมเด้มีช้างบ่เด้เขา ช้างขาวพุ่นเด้นี่ เอาเอารอรถก่อน รอรถก่อน หลังจากเมื่อวานเขาเอาของไปส่งเขื่อนกับคุณสดเด้อ ขึ้นภูลงภูทางก็คือว่าล่ะเนาะทาง ทางเขาเจ้าก็บ่ดีปานใดดอก แต่เป็นทางเขาเจ้าดีก็ได้กลับฮอดแต่เมื่อวานนี่ล่ะ มันไกล จากออกจากด่านนี่ไป สองร้อยหกสิบโลสองร้อยหกสิบหลักบัดนี้ทางบ่ดีบัดขึ้นภูลงภูอีกต่างหากบัด มันก็เลยช้าเด้อทุกคน เนี่ยมันก็สิได้กลับนี่ประมาณเดือนนี้ประมาณนี่ถ้าเป็น ประมาณแปดโมงกว่าเนี่ยล่ะ เขาปล่อยรถแปดโมงมาเข้าคิวอยู่นี่เนาะ เข้าคิวรออยู่นี่เลิกๆพุ่น เดี๋ยวรอคุณสดมา คุณสดกำลังมาเด้อทุกคนคุณสดกำลังมา เรื่องสร้างคุณสดกำลังมาค่าจำบัตรก็บ่แพงเด้อทุกคน ค่าจำบัตรบ่แพง ข้ามไปสี่สิบบาท จำข้ามมาอีกก็สี่สิบบาท แต่ว่าเพิ่นว่าหกสิบพันพะนะ สี่สิบบาท หกสิบพัน เห็นได้ใบเสร็จว่าสี่ว่าหกสิบพันแต่ว่าอันเห็นทอนเงินมาหกสิบบาทให้ไปร้อยไปก็สิแม่นสี่สิบบาทเด้อทุกคน รถคุณสดกำลังมาเด้อทุกคนเฮาได้กลับแล้วเด้อทุกคนเด้อ โชคดีเด้อประเทศลาวเด้อเฮาสิกลับขึ้นมาใหม่เด้อทุกคนเด้อเฮาชอบเมืองลาวเด้อเฮาเฮาฮักเมืองลาวเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวเฮาจะกลับมาเยี่ยมใหม่เด้อเมืองลาวเด้อ นี่ คุณสดมาแล้ว เดี๋ยวเราไปก็เด้อทุกคนเด้อ เฮาไปพ้อด่าน เฮาไปพ้อด่านอยู่ไทยเด้อ ไปพ้อด่านจำบัตรอยู่ไทย ต้นนานั่นคือบอนจำบัตรทางไทยเด้อทุกคนบัดเฮาสิไปจำบัตรทางไทยบัดเฮาจำบัตรทางลาวแล้วขาออกเด้อทุกคนเด้อขาออก มันสิมีแม่น้ำน้อยๆกั้นระหว่างไทยลาวเด้อทุกคนนี่ สะพานนี่แหละสะพานห้วยนี่แหละสะพาน แม่น้ำน้อยๆ กั้นนี่หมดแล้วนี่ แม่น้ำน้อยๆกั้น กั้นระหว่างไทยลาว ทางนี้ก็นี่ ทางนี้ยังท่ากระจกน้อยนึงนี่แหละเป็นแม่น้ำธรรมดานี่แหละทุกคนเด้อ
น้ำเหงืองน้ำเหงือง
น้ำเหงืองพะนะน้ำเหงือง กาไปนี่ก็เหยียบไปดินไทยเด้อบัดทุกคน นี่รถมิตานี่มีแต่รถซาเล้งรถตา รถตาโปเลยครับหันหันเด้อทุกคนเนี่ย เข้าประเทศไทยแล้วเด้อสวัสดีประเทศไทยสวัสดีครับประเทศไทยครับผมรักประเทศไทยครับ สวัสดีครับประเทศไทยผมรักประเทศไทยนะครับนี่เด้อบอนจำบัตร บอนจำบัตรทางไทยเด้อบัดเฮาก็สิไปจำบัตรเด้อละ บ่ว่าทางไทยเพิ่นจะบ่ว่าขาเข้าเฮาบ่ได้เสียนะทุกคน ระหว่างลาวขาขาเข้าเสียเสียสี่สิบขาออกมามันก็เสียสี่สิบ บ่แพง ครับว่าบ่แพง ครับนี่บ่แพงครับขาซอยซอยซอยขากระดาษเพิ่นไปขาขาปี้เพิ่นไป เออ โอ้มันสิอังอยู่ติ บัดนี้คือมาตอนโดนนี่ บ่ทันแล้วติบ่ไทย
เหนียวคนหลาย
แม่ม เด้อทุกคนเอาไปจำบัตรก็เด้อเดี๋ยวบ่ได้ถ่ายเด้อ นี่เด้อด่านด่านก็สร้างทาง ทางที่เข้าไปเด้อทางที่เข้าไปทางเฮาทางที่เข้าไปประเทศเฮาประเทศไทยเฮาเนี่ย อันเฮาถ่ายอันที่แรกนั่นคือทางที่เข้าไปประเทศลาว เฮาไปจำบัตร ไปจำบัตรรถจำบัตรคนนี่ อืม สามล้อทางประเทศลาวเด้อมาหับกันอันนี้รถเฮาจอดอยู่ แล่นไปพู้นพู้นล่ะแล่นไปประตูนั่นล่ะประตูนั่นก็เป็นข้ามไป ประเทศลาวเด้อทุกคนด่านกระสัง ด่านกระสังวันนี้ก็เป็นพักผ่อนหย่อนใจละทางย่าง พักผ่อนอยู่นี่ก็ได้ มีห้องน้ำมีหยังเด้อทั้งไทยทั้งลาวนี่อยู่ไทยอยู่ไทยมีมีห้องน้ำแต่ว่าทางลาวมันบ่ค่อยอยากมี ห้องน้ำมันเด้ มันบ่ค่อยอยากมี ถ้าข้ามมาไทยมันมีห้องน้ำมันมีหยังสะอาดสะอาดอยากอาบน้ำก็ได้อยากหยังก็ได้วันต่อญี่ปุ่นมันบ่เป็นคือเฮาเด้อทุกคนเด้อ มันก็ทำๆใจหน่อยนึง โอ้เนี่ยรถแล่นหันๆนี่รถอีป๊อปนี่รถอยู่ฝั่งลาวเด้อแล่นมาส่งกันด่าน เดี๋ยวมาส่งกระดาษดิ จำออกจำเขารับไปรับมาอย่างนี้มีคิวอย่างดีเพิ่นเด้อรถบ่ดิมันถ้าได้ง่ายๆเด้อ มันก็รายได้ดีเติบอยู่พวกขับรถอยู่นี่เพราะว่าคนเขาออกแต่ละมื้อมันบ่แม่นน้อยเนาะ เที่ยวรับส่งอยู่นี่ เด้อทุกคนได้รีวิวหน้าด่านเด้อหน้าด่านขากลับ กลับเข้าประเทศไทยเบิ่งตอนนี้แล้วเดี๋ยวเฮาไปก่อน รถมันก็ทยอยออกทยอยเข้าไปเรื่อยๆล่ะนี่ แต่หนทางที่เข้าไปเมืองลาว อ้าวหลังจากจำบ้านแล้วเฮาสิรอดข้ามไป นี่ก็เป็นฮอดเฮาแล้ว เออพ่อใหญ่เฒ่าๆนี่ได้เมียงามแต่ว่าขับรถปูนนี่ไหม เมียมาเสย เมียมานำเสย เด้อผู้ทางเฮาเด้อนี่ ผู้เขาทางเฮาแล้วไป ตามมันนี่ เดี๋ยวพอกันนั่นไปหน้าแล้วทุกคนเด้อ เดี๋ยวถ้ามันมีอย่างนี้เฮาก็สิถ่ายเด้อ นี่คือเฮาถ่ายขากลับให้เบิ่งซื่อๆเด้อทุกคนเด้อว่าด่านก็ด่านก็ซิ่ง ด่านก็ซิ่งว่ามันสิเป็นแบบใด อุ้ยสาวลาวกำลังข้ามมาก็บักหลายทางพุ่น ย่างอยู่ทางพุ่นเด้อทุกคนเด้อ พออันเป็นด่านมันก็สิข้ามไปข้ามมาหลายมื้อหลายเว้นอยู่แล้วเนาะคนมันหลายคือว่าล่ะ อยู่หน้าด่านนี่ ไปกินทางใดก็ได้ไปรถ อยู่หน้าด่านบ่คืออยู่ฝั่งลาวเด้อทุกคนหน้ามามาหน้าด่านอยู่ไทยหน้าด่านอยู่ไทยมันสิมีหมดทุกสิ่งอย่างว่าดอกมี เอ่อ หมากไม้หมากหยังมีกูตอกก๋วยเตี๋ยวมีอันนั้นมีมีหมดเด้ออยู่ฝั่งลาวนี่เอิ้นสั่งเด้อทุกคน เอิ้นสั่ง หลงทางแล้วเด้อบัดหลงทางสดป้าว่าหลงทางเพิ่นว่า เข้าป่าเดี๋ยวจะวันใดบ่ ไทยเด้ออันนี้ไทย เป็นผู้เชียงคานมักสั้นกีดีเลย ผู้เพื่อเชียงคานเนี่ยทางที่ไปเชียงคานเจ้าอยู่วันไหนบ่ ไปแล้วตกไปสอดทางหนาแท้ๆแล้วก็ไปหาแก้ไขทางหนาว
ถามมันก็
ต้องไปสอดทางหนาเนี่ยต้องมีปองสอดอยู่แล้วเหรอ
ตอนนี้มันต้องออกไปไกล
นี่อ๋อ
ข้างหลังออก
อ๋ออ๋ออ๋อจอดหาถามมั้ง ไปสอดใจเห็นคนไปจอด ไปปะ อยู่ตึกผู้อะไรเนี่ยจังว่าอยู่ตึกผู้เหรออยู่ ปล่อยเป็นเยี่ยงลงไปแล้ว
เส้นนึงไปตัดระหว่างกลางนะมันเลี้ยวขวาว่ากลางแล้วมันย้อนมาทางเมืองไทยน่ะ บ่เคยเรียนขามาขาไปบ่เคยเรียนไปเลย
อ๋อ อ๋อ มันอาจความจำขาดเคลื่อนไม่ไปพอคนถามเบิ่ง นี่ไทยเด้ออันนี้อยู่ไทยเด้ออยู่ เชียงคานเด้อ ทางลัดเชียงคานจะตัดไปบ้านนี่ล่ะ แต่เขาพาป่าไปสิบ่มีแต่ป่ากันล่ะนี่แต่ดง แต่ว่าทางเขามันเป็นทางม่วนซื่อๆทางดีกว่าทางลาวเนาะ นี่คือจังหวัดเลยนะครับจังหวัดเลย สุดเขตประเทศไทยสุดหนาวในสยาม จังหวัดเลย ไม่แม่นว่าเฮือนอำเภอวะ
มันเลยนะ
เมืองเลยเด้อเนี่ยเมืองเลย ไกลมากหั่นล่ะ เมืองเลย เฮามาพักปอตอทอ มาเข้าเซเว่นเด้อมาเข้าเซเว่นกินแก้เมื่อยให้คนตดนางยน มาพักมาพักข้าวหนึ่ง มาพัก มาพักเลาะสี เลาะสิออกจากจังหวัดเลยเด้อล่ะ คนเลยที่เขาต้องบัวลำพูไปชุบแพไอ้พุ่นล่ะ พักจะก้าวกันได้เนี่ย แล้วอยู่ปอตอทเลย เออพุ่นโล นี่เด้อทุกคนมาฮอดภูหลวงเด้อ ภูหลวงจังหวัดเลยไปสิยาวไปภูบักยาว ยาวอ้อมไปพูนนั่นล่ะเขาเอิ้นภูหลวง ยาว เด้อ เฮ้ย ไฟไหม้ป่าผักหวานแล้วควันกุ้มฟ้าเลยป่าผักหวาน ไฟไหม้ป่าผักหวานเด้อทุกคน ไฟไหม้ภูจังหวัดกระปงตะวัน ไฟหมดฝนตกมาบางวันก็ปงเก็บไปขายเฮาเสยโดยทั้งคู่ ไฟไหม้ป่าผักหวาน อยู่จังหวัดก็ปงตะบัด ไฟหมดฝนตกมาบางวันก็ปงเก็บไปขายเฮาเสยโดยทั้งคู่ ไฟไหม้ป่าผักหวาน นี่เด้อทุกคนบัดมาฮอดอัน ผานกเขาพะนะ เขาเอิ้นผานกเขา มันสิคือนกเขาคือจังไดก็บ่รู้เด้อเขาเอิ้นผานกเขาโอ้มันสิสั้นมาซั่นนี่ ผานกเขาอยู่ อยู่จังหวัดใดวะผานกเขา ผานกเขาจังหวัดเลยเด้อทุกคนผานกเขาจังหวัดเลย ภูกระดึงนี่ล่ะอยู่ภูกระดึงนี่ล่ะผานกเขา ว่าอยู่หรอกภูกระดึงนี่ล่ะ ทางไปภูกระดึงนี่ล่ะ ทางแยกภูกระดุง นี่เด้อทุกคนผานกเขาตั้งตั้งงานอยู่นี่ล่ะ จะเป็นหิน สูงๆขึ้นนั่นเนาะแหลมๆขึ้นไปเสียบคือเทียนนี่ล่ะ แล้วก็คล้ายๆนก นกกวักหรือนกนกฮูกมันนะ คล้ายๆนกฮูกสามตัว จับเฮี้ยงกันคันเลื่อนผานกเข้ากันเถอะ ถ้าใต้ก็จะขายของกินมันเถอะเพราะว่าอยู่นี่ทั้งขานี่ก็สิเป็นวัดเขาเอิ้นผานกเข้าเด้อนี่ นี่สวยงามก็ยังว่าต่อแต่เบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆเด้อทุกคนเด้อนี่ เขาพยายามจะล่อรถให้เบิ่งใกล้ๆเด้อทุกคนน่ะนั่นมันสิสวยงามมันเป็นผาสั้น ลงมามันเถอะมันสิบ่มีกกไม้กกหยังมันเถอะเขาเอิ้นผานกเขา นี่มีมันมีสามหนึ่งสองสามเป็นนกสักไงนกเข้าสามตัวจับอืมคนเอิ้นผานกเข้าเลื่อนผานกเข้าเด้อทุกคนเด้อ นี่ผานกเข้า ผานกเข้าอยู่เมืองเลยอยู่เมืองเลยเขาบ่ทันวิดเมืองเลยเด้อทุกคนเขามาแต่พุ่นละเขามาแต่ เขื่อนไสยะพุ่นเขายังบ่ทันวิดเมืองเลยนี่เด้อทุกคนเด้อถ่ายเบิ่งทำนี่เด้อนี่คือผานกเข้าคือที่สุดเขตตัวนี้แล้วนี่มันบอกว่า มีมันสิมีธงชาติเด้อทุกคนมีมีธงชาติปลิวแว่ๆอยู่จอมๆมันบ่ฮู้ว่าบ่ได้เอาขึ้นไปได้บ่ มีมีธงชาติอยู่ไปไปพุ่นเด้อ มันสูงอีหลีเด้ออันนี้เฮาถ่ายทั้งตัน ถ่ายทั้งตั้งมันเลยเบิ่งเบิ่งบ่สูงซื่อ ก๋วยเตี๋ยวเด้อบัดแวะกินก๋วยเตี๋ยวตามสั่งแล้วเด้อบัดนี้ ก๋วยเตี๋ยวตามสั่งคักๆเลย พูดอ่ะอู้น้ำลายแตกเลย ชุมแพพลเมืองหนาแน่น ดินแดนต่อแคว้นภูเวียง เด้อชุมแพ ภูเขาแล้วอยู่ติดเฉียงเฉียงที่เขาร้องเพลงล่ะ ลัดจากชุมแพมาเด้อทุกคนลัดจากชุมแพมาพูดแล้วไปตะพู ผู้แก้งข้อ มาฮอดอำเภอแก้งข้อเด้อทุกคนบัด มันก็มาฮอดอำเภอแก้งข้อเฮาก็สิเลี้ยวไปทางบ้านเฮาเด้อทุกคนบัดใกล้จะฮอดแล้วเด้อ แล้วก็มาฮอดอำเภอแก้งข้อเด้อทุกคน อำเภอแก้งข้อจังหวัดชัยภูมิ มื้อนี้ไป ลาวก็หลายเมือง ไทยก็หลายแขวงโอ้ไทยก็หลายจังหวัดเออ เด้อทุกคนนี่ แก้งข้อ เมืองแก้งข้อ จังหวัดชัยภูมิ ทางจากอำเภอแก้งข้อไปชัยภูมิมันสิเป็นทางกันคู่ขนานเด้อสี่เลนบักใจลง บอกอย่างนึงก็หกคนน่ะ เป็นเป็นทางนำร่องแบบที่ว่าอัน สัญจรทางลัดหลายๆอย่างบ่หลายๆบ่อนมันเนาะ เดี๋ยว เขาก็สิได้เลี้ยวไปทางบ้านเฮาเด้อทุกคนนี่ เทศบาลตำบลแก้งคออยู่ทางป้ายเฮา มันโอ้อำเภอใหญ่เด้อแก้งคอชัยภูมิ คนไปทาง เป็นอำเภอใหญ่เติบอยู่เด้พุ่น ถ้าพูดกันเป็นเขาเด้อ จอดค่าไฟแดงวะไฟแดงออกแล้วเด้อบัดไป ค่าไฟแดงจะแก้งคอ เมืองเมืองแก้งคอไปนำกันเด้อทุกคน นี่คือเมืองแก้งคอจังหวัดชัยภูมิเด้อ อำเภอแก้งคอนั่นแหละ รถหลายเนาะอำเภอนี้ไหม อำเภอคนมีตัวอำเภอนี้ไหม มั่งมีสีสุขโชคดีมั่งมีสีสุข ป้ายแต่ตรุษจีนว่าซั่น อันนี้วัด เอ้ย กรมหมอสามัญ เออ สะพานโลตรงซื้อแลนรวยๆอยู่ สะพานทันสมัยแท้เด้เขา เนี่ย เนี่ย ถนนคนเดินแก้งคอทุกวันพุธนะว่า หม้องนี้เป็นถนนคนเดินเด้อก็ได้ ว่ามันหลายแล้วไหม ทุกวันพุธ โอ้เฮ็ดไว้แต่ตรุษจีนหมดเด้อนั่นนั่นนี่ เนี่ย อยู่เย็นเป็นสุขอิหยังเรียงลำดับเป็นคำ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 แต่ละคำไปพูนอ่านไปมัน อ่านแต่ละคำเรียงกันไป มันสิคล้องจองกันเองมัน อืมใกล้สิฮอดบ้านเฮาแล้วเด้อทุกคนบัดนี้ อีกบ่โดนเด้อ อีกบ่โดนฮอดเรือนเด้อบัดบ้านโนนสิบานน่ะ เออ ไปนี่ก็เลี้ยวปั๊บไปทางบ้านเด้อบัดนี้ มันฮอดก่อน อืม ถ้าเข้าไปในเมืองชัยภูมิก็ประมาณสี่สิบสี่โลเด้อทุกคนจากแก่งคอ บ่บ่บ่ไกลเด้อสี่สิบสี่โลจากตัวอำเภอแก่งคอนี่ นั่นก็เป็นภู ทั้งภูก็มีคนอยู่เด้อทุกคนทั้งภู ทั้งภูคนก็อยู่หลายเด้อทั้งหัน มีทางขึ้นไปบ่ทั้งภู โอ้รถตลาดคลองถมเด้อทุกคนพูด ขายเครื่องขายของทั้งในพูดอ่ะ ตลาดคลองถมบ้านนอกเด้อมาฮอดบ้านนอกเด้อทุกคนบ้านนอกไกลจังหวัดบ้านเฮาแล้ว เนี่ยคนมาจับใจใส่ ซื้อของตลาดคลองถมอ่ะ ไกลจังหวัดบ้านเฮาเด้อทุกคนเด้อมาติดคำ มาฮอดค่ำพอดีเด้อทุกคนฮอดค่ำพอดีก็ สำหรับจิมนี่ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อทุกคนเด้อเฮามาฮอดบ้านแล้วเด้อทุกคนเด้อ ขอบคุณที่เขามารับชมเด้อที่ไปเป็นหมู่กันตั้งว่าสองมื้อสองคืนเด้อทุกคนเด้อ สบายดีเด้อโอ้ได้ซ่ามาบ้านเด้อทุกคนไปลาวได้ซ่ามาบ้านเด้อฮอดบ้านแล้วเด้อบัดฮอดบ้าน ได้ซ่ามาบ้านแล้วก็ข้าวเปียกบ่นะ นี่ข้าวเปียก นี่เส้นข้าวเปียก นี่เด้อเส้นข้าวเปียกกับซ่า ฮอดบ้านแล้วเด้อทุกคนเด้อ ฮอดบ้านแล้วเด้อ คุณทศฮอดบ้านแล้วเด้อบอกเพิ่นเนี่ยฮอดบ้านแล้ว ฮอดบ้านแล้วบอกเพิ่นเนี่ยเนี่ย ฮอดบ้านแล้วบอกเพิ่นดูฮอดบ้านแล้วว่าซั่น
ครับเดินทางมาปลอดภัยดี
เออเออเออบอก
ได้สมุนไพรมาพร้อม
ให้แต่บุญไปว่าบอกเออตอนนี้เด้อบัดตอนนี้เด้อฮอดบ้านอีหลีแล้ว